สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานสเปรย์สมุนไพรค่ะ สำหรับวิธีทำก็มีข้าวคอนซึ่งเราเอามาจากในป่าชุมชนของเราข้าวคอนเนี่ยมันจะแก้ปวดตามข้อตามกระดูกโลทนงโลทนงเนี่ยมันอัตลักษณ์ของหมู่บ้านเรามันจะ ต้นเดียวมันจะมีสองสี มีสีขาวกับสีแดง มีที่นี่ที่เดียวเลยจ้ะสรรพคุณก็แก้ปวดเมื่อยทวันเปียงแดงค่ะ อันนี้ก็แก้ปวดเมื่อยตามข้อตามร่างกายได้ค่ะ ซึ่งเราก็เอามา หมักกับ แอลกอฮอล์เก้าสิบห้า ส่วนประกอบก็มี เมนทอลค่ะ พิมเสน การบูน น้ำมันละกำ กานพลู ยูคาลิป น้ำมันพริก แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็ ใส่เมนทอลไปก่อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ การบูนค่ะ เราต้องกวนให้เป็นน้ำ ตามด้วย น้ำมันละกำ น้ำหมักสมุนไพรอันนี้ก็มีส่วนประกอบด้วย ข้าวคอน แล้วทวันเปียง แล้วก็โลทนง แล้วก็มาหมักกับ แอลกอฮอล์เก้าสิบห้า พอละลายเข้ากันดี เราก็ใช้น้ำมันพริกยูคาลิป เมื่อเราคน ส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็นำมาใส่ขวดสเปรย์เพื่อสะดวกในการใช้งานค่ะ